สาเหตุที่ค่าแอดแพงขึ้นหลายเท่าสายยิงแอดในยุคนี้ฮู้ดีนะว่าเดี๋ยวนี้นี่ค่าแอดแพงขึ้นกาแตกรหลายเลยเพราะว่าคนหันมายิงแอดกันหลายบ่คือแตกรคนยิงหน่อยและแต่ละคนก็งัดกลยุทธ์ต่างๆออกมาเพื่อมาสู้กันเพื่อให้ตัวเองนี่โดดเด่นและเหตให้ตัวเองสามารถที่จะกวดเงินอยู่ในออนไลน์นี่เข้ามาในกระเป๋าตัวเองถือว่าฉะนั้นการตลาดยุคนี้มันแข่งขันกันจามันบ่คือแตกรบ่มีผัยญาต ตีร่างกายยิงก็ได้เงินยิงมือถืองง่ายง่ายยิงพันปรโมทง่ายง่ายก็ได้เงินสมัยก่อนถือว่าสามปีที่แล้วนะตุกตาบอกไว้ว่าเดี๋ยวเด้อตอนนี้ไปนี่นะยิงแอดมันจะแพงขึง้นไหนถ้ายิงในมือถือธรรมดายิงพันปรโมทธรรมดาค่าแอดมันจะสูงขึ้นเด้อสมัยนั้นตอนนั้นมีแต่คนมาหัวขอนตุกตามีแต่คนมาดา่าตุกตาตอนที่ตุกตาฮ็ดคลิปแล้วก็ยิงแอดออกไปนะตุกตาให้ความรู้เรื่องนี้พอในตอนนี้มันเป็นคือตุกตาว้าเหมดเลยเห็นว่าบางคนนี่นะยิงแอดไปแล้วบกคุ้มค่าเมยค่าแอดแพง คนถักหน่อยถักมาแล้วปิดกันขายยาก <ๆ S 1> เพอเพอบัญซีถึกปิดติดแดงแล้วแก้ไขแล้วเป็นไหม เมื่อเ่อเจ้ากับปัญหาที่เจอกันวุ่นวายเหลือเกินในแอดในช่วงนี้นี่ทางแก้เด้อใส่แอดถ้ามื้อน,นี้เจ้าอยากมาเติบโตทางแอดนี่นะเจ้าต้องได้ผ่านการปูเพจก่อนถ้าเจ้าอยากยิงแอดออกไปแล้วให้ Facebook นี่นําส่งโฆษณาเจ้าได้ดีขึ้นนี่เจ้าต้องผ่านการปูเพจและต้องยิงแอดแบบขันสูงในหลังบ้านของ Facebook เท่านั้นถ้าเจ้าจะมายิงแบบโปรโมทยิงแบบเบสิกยิงแบบพื้นฐานยิงแบบมือถือยุคนี้นี่มันยากที่จะได้กินยากที่จะเติบโตแรกๆอาจจะยิง ได้ได้เจ้าแรกๆแ,แต่พอดุนไปสุดท้ายก็จะคาแอดสูงขึ้นสูงขึ้นสุดท้ายก็บไหวคือเก่าและอีกสิ่งหนึ่งคือคอนเทนต์ของเจ้าต้องถือใจคนมึงต้องฮู้จากจิตวิทยาของมนุษย์ในการที่จะเฮ็ดจังไหนให้ค้นอยากที่จะเบิ่งเจ้าและการเฮ็ดคอนเทนต์ที่ดีนี่มันต้องมีอยูุ6สเต็ปเจ้าเฮ็ดให้คนยุดนิ้วเบิ่งเจ้าตั้งแต่3วินาทีแรกให้ได้คอนเทนต์นั้นจะต้องมีองค์ประกอบเฮ็ดให้คาแอดถือน้ำและคอนเทนต์นั้นจะต้องมีองค์ ประกอบพี่ได้คนเบิ่งแล้วตัดสินใจซื้อได้ง่ายเห็นว่ามันมันบม,มเมนว่าเอ้ยยุยดีออกมาทายคลิปหรือว่าออกมาทายรูปแล้วจะไปยิงแอด แบบนั้นแล้วจะได้ขายมันต้องผ่านการคิดการไต่ต่อการฮู้เทคนิคฮู้กลยุทธ์ในการวางกลยุทธ์อยู่ในคอนเทนต์นั้นๆเพื่อที่จะไปยิงแอดมันจึงจะเติบโตและต่อมาเจ้าต้องมีการฮองหับด้วยการปิดการขายที่มีสั้นเสริมจึงจะเห็ุให้ลูกค้าฮู้สึกว่าอยากควักเงินซื้ออยากควักเงินจ่ายให้กับเจ้าทุกอย่างที่เว่าไปนี้นะมันมีกลยุทธ์ของมันถ้าหาาว่า เอ้ยมาปุ๊บตอบปั๊บบอกราคาไปเรียบร้อยบอกค่าบอกซื้อหรือว่าถักมาแล้วมู้จะตามลูกค้าจังใดมู้จะว้ากับข้าเจ้าจังใดข้าเจ้าบอกจับใจเจ้านะข้าเจ้ากบดซื้อนําเจ้าเพราะว่าเดี๋ยวนี้ค้นแบบยิงแอดบบกหลายๆและค้นที่เข้าใจกลยุทธ์พกนี้ข้าเจ้าก็ได้เปรียบและบางคนเนาะเข้าใจว่าการยิงแอดนี่นะแบบเข้ามาแล้วแล้วมากดหน้าต่างกดในคอมบอกกดในมือถือบอกกดกดกดหน้าต่างแบบนั้นแล้วกลับไปยิงแอดแบบนั้นจะได้ผลหับบอกเลยว่าถ้าผาทีคิดแบบนั้นนะคือพลาดตั้งแต่ หลายพาดแหงเพราะว่าทามันง่ายสานันนะคนล่าเทดออนไลน์หรือว่ายิงแอดนี่นะรวยทั่วประเทศกันมดแล้วและนางเฮียนทีข้าเจ้าเข้ามาเฮียนกับตุกตาหลยๆคนนี้ข้าเจ้าปลดลลอกเรื่องพวกนี้กันข้าเจ้าจึงมียอดขายที่เติบโตข้าเจ้าจึงมีรายได้ทีหลายขึ้นส่วนใคคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์สามารถกดแชร์คลิปนี้ออกไปหรือว่ากดติดตามเพจครูตุกตาปาลิดาสอนทางลัดเทปออนไลน์ได้เลยเนาะครูจะเอาคลิปต่างๆความรู้ต่างๆเนี่ยมาลงให้อยู่ในเพจนี้สามารถกดติดตามเพจได้เด้อแล้วเจอกันใหม่ในคลิป นสบายดี nah,